เอาด้วยโอ้โหเราจำผิดด้วยเอง อุ้มพออุ้มบุญเกิดโกรธมากเลยน้องอุ้มอ่ะ
แล้วคงมีเครื่องอะไรคะ
เมื่อวานทีมาหนูไม่พร้อมค่ะโอ้โหพี่เสียใจมากเลย
ยังก็ แม่ก่อนการบอกออก ถุงมือล่ะ
ปีที่แล้วใครได้บ้างครับยกมือได้คนเดียวใช่ไหมถ้ามันเหมือนกัน เดี๋ยวค่อย
จะไปว่ากันเนาะ ไปว่ากันเนาะเพราะว่าเสียงมีจำกัดจำนวน20
ชื่อนางสาวกัญญาพัฒน์กาวสุขนะคะ จากวิทยาลัยเทคนิคน่านค่ะ
ไปเลยครับพี่เข้าในก่อนได้พี่อยู่ข้างนอกเนาะ อะไรครับ เดี๋ยวตรงนี้พี่เว้นแถบอีกเดี๋ยว พี่ผู้ชายอยู่
พี่นั่งฝั่งนี้พี่นั่งฝั่งนี้ไปเลย ตูนนั่งข้างนอก
ครับเลยครับเดี๋ยวให้พี่ตูนกับพี่แหลมอีก
พร้อมด้วยข้าราชการทหารในพื้นที่จังหวัดน่าน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำ
วันนี้ขอบคุณนะครับ เราไม่รีบครับเราไม่รีบเราอยู่กันครึ่งวันที่นี่นะครับ เพราะว่า
ระวังคานด้วยนะ ปัดอ่ะ ดึงอยู่อ่ะ อาจจะหลุดมาใส่ได้นะ
นี่นะ มี
เราดอไหมเนี่ย เราดอหมดเลย
ก็วันที่นี่เป็นชื่อสูตรอะไรอย่างใครจำได้บ้าง ห้ามสูงวน
ไปพืชให้พี่หน่อย
อันนี้ก็คือกันชงนะ
มีพืชทำยาแล้วชุมชนจะต้องอยู่ได้ นะคะ การปลูกป่าเหมือนที่น้องๆไปปลูกอาจจะเห็นว่ามันทึบเลย เพราะอันนั้นคือจุดประสงค์เดียวคือการปลูกป่าการคืนป่า อันนั้นก็ถูกต้อง แต่ว่าแปลงเนี้ยที่เราเห็นนะคะ มันไม่
ร้อย